สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับทางช่องของเชฟเชฟปรุงบอลนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลฟุตบอลแม้กระทั่งฟุตซอลนะฮะถ้ามันมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับนักกีฬาของทีมชาติไทยของเราผมจะหยิบยกมาให้กับทางท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับให้กับทางช่องเล็กช่องนี้
อีพีนี้มาว่ากันในเรื่องของหมัดมวยกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะภัยคุกคามนะครับจากทางฝั่งของเพื่อนบ้านนะที่กำลังทำลายชื่อเสียงของมวยไทยของเรานะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอเริ่มจากประเด็นของนักมวยชาวบราซิลก็ยังคงเป็นประเด็นอย่างต่อเนื่องแต่แตกต่างออกไปทำไมผมถึงใช้คำว่าแตกต่างออกไปเพราะว่าล่าสุดนี้สื่อใหญ่อย่างคแมไทม์นะครับได้ออกมาพูดสองเรื่องเลยนะคือเรื่องของซีเกมแล้วก็เรื่องของทิอาโก้เทเซล่านะครับเรื่องของทิอาโก้ก่อนนะครับคือทางฝั่งของคแมไทม์เนี่ยเขาออกมาพูดถึงการโอนสัญชาติของทิอาโก้ล่าสุดนี้นะครับชักจะไม่ได้สัญชาติคาเมซะแล้วแหละครับท่านผู้ชม ดูทรงแล้วนะฮะการพาดหัวข่าวของคแมไทม์นะครับบอกว่าเป็นไปได้ในสัญชาติกัมพูชาของนักสู้ชาวบราซิลท่ามกลางข้อพิพาทด้านศิลปะการต่อสู้นะครับพาดหัวมาแบบนี้ส่วนเนื้อหานั้นนะครับก็ได้พูดถึงท่านนายกวุ้นเส้นนะที่ออกมาบอกกล่าวนะที่ผมบอกกล่าวไปก่อนนั้นในเรื่องของเงินบริจาคท่านผู้ชมครับ อืมจริงๆแล้วเนี่ยเงินบริจาคที่มันถูกระดมทุนเนี่ยมาจากหลายทางมากนะครับมาจากเศรษฐีของ กัมพูชานะซึ่งเขาตั้งเป้าไว้อยู่ที่ ห้าแสน เหรียญนะครับซึ่งทางท่านนายกเนี่ยวุ้นเส้นนะก็มอบให้ไปแล้ว สองหมื่น เหรียญนะครับแล้วก็กระทรวงอื่นๆก็ทยอยนะฮะช่วยกันระดมนะช่วยกันระดมทุนให้กับนักมวยรายนี้และนะครับปิดท้ายว่าถ้ามันไม่ขัดตกบกพร่องกับกฎหมายของบราซิลก็จะมอบสัญชาติกัมพูชาให้นะครับนั่นคือเนื้อหาที่เราบอกกล่าวไปซึ่งสื่อใหญ่ก็พูดตรงกันนะครับล่าสุดนี้มันเกิดข้อพิพาทขึ้นมานะครับมันเกิดเสียงแตกขึ้นมาท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นทางฝากฝั่งของคนกัมพูชาเองรวมถึงนะเกี่ยวกับ การหาเสียงของท่านนายกวุ้นเส้นในตอนนี้ด้วยนะครับเพราะว่าแกมาเล่นกระแสกุนคาแมร์เนี่ยเหมือนจะเอาใจนะแฟนประชาชนที่คลั่งกุนคาแมร์อยู่ในตอนนี้และตีข่าวเรื่องนี้นะครับสร้างแรงจูงใจเพื่อคะแนนเสียงนะครับท่านผู้ชมคนที่เขาอยู่อีกฝ่ายเขาก็โจมตีหนักแหละครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเงินต่างๆเนี่ยนะครับเป็นภาษีของรัฐเนี่ยแกเอามาลงตรงนี้อ่าท่านผู้ชมครับความไม่พอใจนะซึ่งเชื่อว่านะครับกระแสของเดียโก้เนี่ยคงจะ drop ลงไปนะท่านผู้ชมหลังจากที่เขาเองเนี่ยออกจากมวยไทยหรือว่าถูกแบนจาก ดับเบิลยู เอ็ม โอ ไปที่เรียบร้อยแล้ว นะจะทำให้นักมวยคนนี้อาจจะไม่ได้สัญชาติแม่นะครับซึ่งสื่อใหญ่ของกัมพูชาก็เน้นในคำนี้นะครับอาจแนะนำเขาบอกแบบนี้นะเขาบอกว่าอาจแนะนำแต่ไม่ได้บอกว่าจะให้เลยนะอาจแนะนำนะเขาใช้คำนั้นนะครับแสบมากนะผมจะบอกให้นี่ก็ต้องแฉความแสบกันแหละนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีผลกับบ้านเมืองของเรานะ เอ อาร์ แกอ้างไทยอย่างเดียวนะสำหรับสื่อของกัมพูชานี่ล่าสุดเนี่ยในเรื่องของโขนเนี่ยนะผู้ชมครับเออสื่อของทางกัมพูชาก็บอกว่าท่านนายกวุ้นเส้นเนี่ยเป็นคนอนุญาตนะให้ไทยเนี่ยใช้ชื่อร่วมด้วยหรือว่าขึ้นทะเบียนร่วมนะบ้าไปแล้วท่านผู้ชมบ้าไปแล้วจะล้างสมองประชาชนไปถึงไหนเนี่ยสื่อของกัมพูชาเนี่ยแสบจริงๆคือก็ต้องพูดแบบนั้นในหลายๆครั้งในสื่อของกัมพูชาเนี่ยตัวดีเลยเพราะว่าสื่อของกัมพูชานะครับเขาจงใจโจมตีเราโดยตรงไม่ว่าจะหลายๆเรื่องที่ผ่านมานะครับหลายปีที่ผ่านมานี่โดนสื่อเล็งก่อนเลยนะครับแล้วก็พูดไปในทิศทางที่ไม่ดีเหตุการณ์เมื่อวานนี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่มันเริ่มต้นจากสื่อของกัมพูชาที่ออกมาบอกกล่าวว่าไทยโกงนะบางเพจก็เขียนบิดเบือนไปในเรื่องของไทยใช้หินเข้าไปในนวมนะหรือว่าของแข็งเข้าไปในนวมซึ่งมันไม่ใช่แล้วครับท่านผู้ชมเพราะว่าเรื่องราวนี้ทั้งๆที่นะนักมวยของกัมพูชาก็ทำผิดกฎเช่นกันนะครับแต่เขาก็เพ่งเล็งมาที่ไทยของเราก่อนโดยเฉพาะมุมกล้องนะท่านผู้ชมครับมุมการถ่ายทอดสดนี่แทบจะไม่ได้จับนะนักมวยกัมพูชาเลยแต่มันก็มีช็อตที่เราได้เห็นนะครับการถอดอุปกรณ์ออกจากนวมอยู่ทั้งสองฝั่งแต่สื่อของทางฝั่งของกัมพูชาก็จงใจเน้นมาที่นักมวยไทยอย่างเดียวในการพูดถึงในเนื้อหาของสื่อนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ลามบานไปนะไปยังทางฝั่งสื่อใหญ่ของกัมพูชาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนจะรู้งานน่ะแหละครับท่านผู้ชมแหมช่วยกันเผยแผ่เร็วเหลือเกินนะไอ้คำไหนที่บอกว่าไทยโกงนี่มันเร็วๆนะฮะแหมก็บอกกล่าวไปแล้วว่าให้ช่วยกันตรวจสอบหน่อยนะครับว่ามันเป็นคนไทยจริงไหมอ่าทำไมอุปกรณ์การแต่งตัวมันดูแปลกๆนะครับมงคลก็เป็นผ้าเตี้ยเออนะกางเกงก็กางเกงของเขมรซึ่งมันผิดแปลกท่านผู้ชมครับเราก็ไม่ได้คุ้นตาปกติแล้วนะครับถ้าเป็นนักมวยไทยเขาจะมีมงคลประจำค่ายนะเออนักมวยไทยจะไม่ค่อยใส่ผ้าเตี้ยพันหัวมาแบบนี้ท่านผู้ชมนะถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับในรายการจัดการแข่งขันเนี่ยเขาบังคับให้ใส่หรือเปล่าและอย่างนี้คือการบังคับไหมจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยของเราก็มีครูมวยครูบาอาจารย์นะมงคลนี่ก็เหมือนกับครูบาอาจารย์นะครับที่เอาไว้ครอบหัวเนี่ยเวลาที่เราเห็นนักมวยต่างชาติครอบมงคลเนี่ยนั่นก็คือว่าเขาฝึกมวยที่เมืองไทยนะครับเออมีค่ายในเมืองไทยฝึกสอนเขาอยู่ซึ่งเรื่องนี้ก็หนีไม่พ้นมือชาวโซเชียลของบ้านเมืองเราแหละครับทุกผู้ชมครับขุดหากันเลยค่อนข้างเร็วแล้วก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นคนไทยจริงไหมอ่ะประเด็นแรกคือใช่ครับนักมวยไทยแต่ประเด็นในเรื่องของการโกงไม่ใช่แล้วครับอันเนี้ยถูกใส่ร้ายป้ายสีจากสื่อของทางกัมพูชาท่านผู้ชมครับและสิ่งที่ทางสื่อเองอ้างมานะบอกว่ามวยไทยนั้นใส่แผ่นเหล็กไว้ในนวมนะฮะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยทางฝั่งของนักมวยกัมพูชาก็ใส่ด้วย มันเป็นแผ่นยางกันมือท่านผู้ชมครับสื่อเองก็นำเอาไปเขียนอยู่ฝั่งเดียวนะครับว่าไทยโกงนะฮะอ่ะนี่ก็เป็นการจัดฉากใหญ่แหม่มุมกล้องนี่รู้งานเหลือเกินนะนะท่านผู้ชม ส่วนนักมวยไทยที่เดินทางไปหากินที่ต่างประเทศก็ต้องระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นนักแสดงจำเป็นก็ได้นะฮะเออเป็นตัวละครจำเป็นนักแสดงจำเป็นก็ได้นะครับโดยที่ไม่รู้ตัวว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ และทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเราเนี่ยก็ต้องตรวจสอบกันหน่อยแล้วก็คัดกรองหน่อยนะครับเออบางครั้งเองเนี่ยมันอาจจะเสื่อมเสียไปถึงวงการมวยนะที่ไปแต่งตัวอย่างนั้นนะท่านผู้ชมนะหรือว่า ควรที่จะคัดรายการในการจัดการแข่งขันด้วยนะในการไปแข่งขันไปชกเนี่ยนะครับท่านผู้ชมบางครั้งเองเนี่ยเนี่ยมันก็จะหาวิธีเล่นเอาแบบนี้มันอาจจะไม่คุ้มได้นะเอออ่ะเรื่องราวต่อมานะครับ ก็ยังคงเป็นเรื่องราวของความอัปยศอดสูของซีเกมท่านผู้ชมครับอ่ารายงานล่าสุดออกมาแล้วในเรื่องของที่พักบ้านพักนักกีฬาท่านผู้ชมครับสรุปแล้วไม่เสร็จและออกมาบอกกล่าวนะว่ามันจะเสร็จในช่วงปลายเดือนนี้แต่อยู่ได้เพียงแค่ สามพันห้าร้อย คนแต่เพียงเท่านั้นนั่นว่าแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นบ้านนี้ไม่ทันแน่นอนท่านผู้ชมครับอ่ะสรุปคือไม่ทันนั่นแหละ นะแต่ทางกัมพูชาบอกว่าเขาพักได้แล้วนะ สามพันห้าร้อย สิ้นเดือนนี้เฮ้ย <laughs> นักกีฬาบวกกับบุคลากรเจ้าหน้าที่ทีมงานสตาฟ หมื่นสองพัน เขาพักได้แล้วนะ สามพันห้าร้อย แล้วอีก เก้าพัน จะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะครับทีนี้อ้าวมันเกิดอะไรขึ้นครับล่าสุดนี้นะครับสื่อใหญ่ของกัมพูชานะครับอย่างคาเมทามได้ออกมาบอกกล่าวว่าหมู่บ้านพักกีฬา เสร็จในช่วงเดือนนี้นะเสร็จในช่วงเดือนนี้นะครับเขาเขียนมาแบบนั้นนะครับ ซึ่งนะครับเขาบอกว่าหมู่บ้านพื้นที่แปดเฮกตาร์ไม่อยากจะรู้หรอกว่ามันใหญ่แค่ไหนอ่ะอยากจะรู้ว่ามันจะเสร็จไหมนะซึ่งทางฝั่งของเลขาธิการนะของทางฝ่ายการจัดงานซีเกมในครั้งนี้นะครับได้ออกมาบอกกล่าวว่าหมู่บ้านนักกีฬาสร้างเสร็จและจะต้องรับนักกีฬาในสัปดาห์ที่สามของเดือนสิ้นเดือนนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมนะ อุปกรณ์ที่จำเป็นได้มีการติดตั้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในอาคารคุณวัดจำเริญได้กล่าวว่าหมู่บ้านแห่งนี้จะรองรับนักกีฬาได้ สามพันห้าร้อย คนระหว่างการแข่งขันซีเกมในขณะที่ คณะผู้แทนนักกีฬาและนักกีฬาที่เหลือจะได้เข้าพักในโรงแรมระดับสี่ดาวและสถานที่อื่นๆที่ตั้งอยู่ใกล้ที่จัดงานนี่แหละความวินาศเริ่มชัดแล้วสำหรับซีเกมในครั้งนี้ท่านผู้ชมครับคณะผู้แทนนักกีฬาแล้วก็นักกีฬาทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่ คนอันนี้คือตัวเลขที่สรุปมาอย่างเป็นทางการนะครับนี่รวมทีมงานสตาฟโค้ชแล้วด้วยนะนะครับซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยส่งนักกีฬาไปมากที่สุดนะครับด้วยตัวเลข หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า คนอินโดนีเซียเป็นอันดับที่สองนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสอง คนนะเจ้าภาพเองเนี่ย หนึ่งพันหนึ่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คนไอ้เจ้าภาพไม่น่าเอามาพูดนะเพราะว่ามันเป็นบ้านของตัวเองนะครับคุณจะไปพักอยู่เหรือเจ้าภาพในบ้านพักกีฬาเนี่ยจริงเออสามพันห้าเองนะยังจะไปแย่งนะเพื่อนบ้านเขาอยู่อีกเหรออีกสามพันห้าเนี่ยเฉพาะนักกีฬาของกัมพูชานี่ก็พันแล้วนะเขาไปอยู่นี่ก็เหลือประมาณ สองพัน กว่านะแล้วมันจะไปอยู่กันที่ไหนล่ะเอ้ยอีกหมื่นกว่าเลยนะห่วยนี่อย่างแนวนี่นะรวมถึงนะกำหนดการแข่งขันกีฬาจะแบ่งออกเป็นสามสิบเจ็ดชนิดเขาบอกแบบนั้นรวมถึงกีฬาพื้นบ้านสามชนิดได้แก่หมากรุกเขมรโบกาตอกุนคาแมเนี่ยล่าสุดนะธรรมนูญซีเกมเนี่ยได้มีการปรับแก้ในเรื่องของกีฬาพื้นบ้านไปแล้วนะครับท่านผู้ชมให้เหลือแค่สองชนิดแต่เพียงเท่านั้นนะเนี่ยมันโดนกลโกงของเจ้าภาพเข้าไป ส่งโบกาตอและกุนคาแมนะเป็นกีฬาพื้นบ้าน แล้วเอากุนคาแมไปจัดแทนใส่มวย เนี่ยความแสบของเจ้าภาพมันอยู่ตรงเนี้ยซีเกมครั้งนี้นะครับทำให้จะต้องมีการปรับแก้ธรรมนูญกีฬาซีเกมใหม่นะก็ต้องบอกว่าโอ้โห แสบเหลือเกินนะ อี พี นี้นะครับผมก็มีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับแฉความแสบของสื่อกัมพูชาไปแล้วนะฮะสำหรับวันนี้เองเนี่ยนะฮะก็จะได้เข้าใจแหละครับว่าเขาคิดอะไรกับเราอยู่นะนะก็ต้องระวังแล้วก็ต้องเสพข่าว ให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับบางครั้งนี่จัดฉากสร้างเรื่องกันขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับท่านผู้ชมนะ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านชื่นชอบคอนเทนต์ของผมแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเชฟปรุงบอลหน่อยนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไป อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ